เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาทำแกงส้มดอกมะรุมกันนะครับทุกคนแล้วก็นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเก็บดอกมะรุมกันนะครับทุกคนเขากำลังออกดอกแบบเยอะมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับเราก็สอยลงมาแล้วนะครับผม เราจะเอาแต่ดอกของเขาเลยนะครับผมก็จะมียอดเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากนะครับก็จะเป็น ดอกของเขานะครับดอกของเขาเยอะมากทุกคน จะบอกว่าดอกของเขาคือน่ากินมากๆเลยนะครับผมแบบว่า ไปแกงส้มคงอร่อยน่าดูเลยนะครับผมแต่ว่าลองกินดิบดูนะครับผมมันจะเฟื่อนๆทุกคน ก็คือต้องเอาไปต้มหรือเอาไปแกงเอาไปผัดอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเก็บมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารูดดอกเขาออกนะครับแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำก่อนที่เราจะเอาไปทำแกงส้มดอกมะรุมนะครับผมนี่ ดอกของเขาสวยมากเลยนะทุกคนขาวนวลสวยเลยนะครับเมื่อกี้ที่มันจ้าๆเมื่อกี้มันเป็นแสงแดดนะครับทุกคนก็ เรามาไว้ในบ้านแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ดอกขาวนวลสวยแบบน่ากินมากๆแล้วดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับทุกคนก็รู้นะครับว่ามะรุมนี่ก็คือเป็นยาระบายอ่อนๆชั้นดีเลยนะครับทุกคนถ้ากินเยอะก็จะเป็นยาถ่ายได้นะครับผม และนี่นะครับหลังจากที่เรา ได้ดอกมะรุมของเรามาแล้วนะครับ เครื่องปรุงของเราก็มีนี่นะครับพริกแกงส้มนะครับใช้ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ชูรสน้ำมะขามเปียกอันนี้ก็เป็นน้ำมันหอยหรือซอสหอยแล้วก็มีน้ำปลาน้ำตาลนะครับแล้วก็ดอกมะรุมของเราที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับอุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้เองนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เลยนะครับพริกแกงส้มยี่ห้อนี้นะครับตราน้ำใจเนี่ยนะครับผมก็ ผมจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับทุกคนตอนแรกอะผมใส่ไปแค่ครึ่งเดียวอะทีนี้พอผมมาชิมรสมันไม่มันไม่ได้นะครับก็เลยตัดสินใจใส่หมดทั้งถุงเลยกำลังพอดีเลยนะครับทุกคน นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะยียีเข้าก่อนนะครับวันนี้ใช้เป็นเตาถ่านนะครับทุกคนพอดีว่าเตาแก๊สก็คือเขากำลังทำกับข้าวอยู่เราก็มาทำอีกที่หนึ่งนะครับผม ใช้เป็นเตาถ่านเราจะยีพริกแกงส้มของเราก่อนนะครับให้ละลายกับน้ำก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่จะ เขาจะได้แบบว่าละลายเร็วเดือดเร็วนะครับผมหลังจากที่เราตั้งหม้อไว้สักพักนะครับนี่น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่น้ำของเราเดือดเราจะใส่ดอกมะรุมของเราไปเลยนะครับผม นี่นะครับดอกมะรุมของเราอยากจะบอกว่าคือสวยแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเทใส่หม้อไปเลยนะครับ คือมันทำง่ายมากเลยนะครับทุกคนเครื่องแกงก็ไม่ต้องตำเองนะครับ ซื้อสำเร็จมาเลยแล้วก็ยี่ห้อนี้ก็คืออร่อยมากๆ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเราก็จะกดกดกดเขาไปนิดนึงนะครับ ให้เขาจมไปกับน้ำร้อนนะครับ ทุกคน ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะใส่ อ่าเป็น น้ำมะขามเปียกนะครับ ผมนี่น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเลย แกงส้มก็ต้องส้มอยู่แล้วเนาะทุกคนจะมีรสชาติเปรี้ยวๆอยู่แล้ว วันนี้เราจะเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นซอสหอยนางรม นี่นะครับ สไตล์บ้านๆแบบง่ายๆเลยนะครับผม วันนี้ผมจะไม่ต้มใส่ไอ้นี่นะครับทุกคนจะไม่ต้มใส่ปลากระป๋องหรือปลาทูหรือปลาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมชอบกินแบบนี้ นะครับ ผมชอบกินแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย แล้วนี่ก็ใส่น้ำตาลไปเล็กน้อย เพิ่มความหวานเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็จะมีใส่พวกผงรสดีอะไรต่างๆ นานาใส่ไปนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำปลาจะเป็นน้ำปลานะครับผม เพิ่มความหอมให้กับแกงส้มของเรา แล้วก็คนคนคนสักพักหนึ่งนะครับผม คนสักพักเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผม พอชิมแล้วรสชาติได้แล้วนะครับ ทุกคนก็ เอาลงเลยนะครับ ตักลงมาเลยนะครับ ผมมากินเลยนี่ก็คือเป็นแกงส้มของเราแบบง่ายๆมากเลยนะครับ แกงส้มดอกมะรุมอร่อยมากๆเลยนะครับ ทุกคนลองทำดูนะครับผม หวานอร่อย